สวัสดีครับ วันนี้ก็มาที่ช่อง Googo Around นะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับ กระเป๋าใส่อุปกรณ์สำหรับ ชาร์จ อุปกรณ์มือถือหรืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็ ผมได้เนี่ยมาจาก สั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ เป็นกล่องคล้ายๆกระเป๋านะครับ สำหรับใส่อุปกรณ์หลายๆแหล่นะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 300-400 บาทนะครับ ก็ยี่ห้อนะครับ เป็นยี่ห้อ นี่ บรูน่านะครับ ยี่ห้อบรูน่า ไอกระเป๋าเนี่ยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะครับ ข้างหลัง นะครับ จุมากเลยนะครับ ตัวนี้หนามากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดดูว่าในภายในกล่องนะครับ ในกระเป๋าเนี่ย สามารถใส่อุปกรณ์อะไรได้มั่งนะครับ โอเค เยอะมาก นี่เห็นไหมครับ ด้านบนนะครับ จะเห็นว่าจะมีช่องใส่นะครับ สายชาร์จของเรานะครับ เมื่อเราไป นะครับ สามารถใส่ได้เยอะมากนะครับ 5 ช่องด้วยกันนะครับ ก็ด้านล่างนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่จะใส่พวก powerbank นะครับ powerbank นี่ โอเค แล้วก็ อุปกรณ์ตัวเนี้ย จะเป็นตัวชาร์จ เดี๋ยวเรามาเจาะกันนะครับ เป็นหัวชาร์จ เดี๋ยวเรามาเจาะกันว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็จะเป็นสายชาร์จต่างๆที่ผมมีนะครับ ตัวแป้งนะครับ Universal นะครับ สาย Connecting ต่างๆนะครับ แล้วก็ powerbank ตัวที่2 โอเค ทีนี้เราเปิดทีละชิ้นนะครับ นี่ ไอกระเป๋าเนี้ย นะครับ มันก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนนะครับ เราก็สามารถที่จะ ปรับ ตามตำแหน่งนะครับของเราได้นะครับ ครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับเอาแกะออกก็ได้มาตั้งใหม่ โอเค นี่แบ่งครึ่งก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่ สายชาร์จที่ผมมีอะไรบ้างนะครับ ก็อันแรกที่เราเปิดมาก็จะเป็นสาย นะครับ เป็นสาย USB-C นะครับ to Lightning นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัว fast charge เช่นเดียวกันครับ ประมาณเส้นละประมาณ200 กว่าบาทเหมือนกันสั่งจาก Shopee นะครับ ต่อมานะครับที่ผมมีก็คือ เป็น USB นะครับ to นี่ USB-C นะครับ ตัวนี้ก็ fast charge เหมือนกัน ไม่ใช่ USB-C เป็น Micro USB นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ไอตัวนี้ดีมากเลยนะครับ จะมียี่ห้อนี้นะครับ เราไปหา Shopee ก็ดูก็ได้ เห็นไหม โอเค นะครับ ยี่ห้อนี้ ก็คือเป็นหัวที่สามารถ นะครับ แปลงนะครับ จาก Micro USB เป็น USB-C ได้นะครับ และ สำหรับใครใช้ iPhone เราก็แปลงได้เหมือนกัน นะครับ โอเค แล้วต่อมาเมื่อกี้เรามีที่บอกว่า USB เนี่ย เราจะแปลงเป็นหัว จาก USB-C นะครับ ของพวกหัวเว่ยอะไรต่างเงี้ย นะครับ แปลงเป็นตัว USB ธรรมดาได้นะครับ เราต้องหาตัวเดี๋ยวผมหาก่อน นี่ แปลงจาก USB-C เป็นตัวนี้ ได้เลย ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 100 บาทนะครับ ซื้อจาก Shopee เหมือนกัน โอเค ต่อมา เป็นธรรมดานะครับ ก็จะเป็น USB ธรรมดา นะครับ เป็นแล้วก็มา ตัว Lightning นะครับ โอเค ส่วน power bank ที่ผมใช้นะครับ ที่เหมาะสมสำหรับไปต่างประเทศ แล้วก็ ไม่ หนักจนเกินไป แล้วก็สามารถที่จะขึ้นเครื่องบินได้นะครับ ก็ จะเป็นที่ผมใช้จะเป็นยี่ห้อ ที่ เป็นยี่ห้อของ นี่ อ่านว่า Anker นะครับ Anker นะครับ ตัวนี้ มีพอร์ตอะไรบ้างนะครับ จะเป็นตัว IQ นะครับ Fast Charge 3.0 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่กระแสไฟฟ้าจะออกตรงนี้นะครับ แล้วตัวด้านข้างก็จะเป็นนะครับ มินิ USB แบบ Input สำหรับตัวนี้ไว้สำหรับชาร์จไฟเข้านะครับ ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าจะเป็นตัวปุ่มสำหรับ นะครับ ตรวจสอบแบตเตอรี่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเม็ด ว่าแบตตอนเนี้ยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ผิวงานนะครับก็จะเป็นงานแบบ สากๆไม่ลื่นนะครับ เหมาะสมมาก และถ่านตัวเนี้ย จะเป็นถ่านของ Panasonic นะครับ แล้วก็นี่รหัสข้างล่างข้างหลัง เห็นไหม จะเป็นเขียนว่า 20,000 20,000 นะครับ ก็คือ 20,000 มิลลิแอมนะครับ ก็คือ สามารถใช้ได้นานนะครับ ถ้าเกิดเราไปเดินทางเนี่ย ต่างประเทศ สามารถใช้ได้ถึง 6-8 ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าเปิดแผน เปิดเดินไปเปิดแผนที่นะครับ ตัวนี้ปลอดภัยนะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นถ่านของ Panasonic นะครับ มั่นใจเรื่องคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ถ้าเกิดตัวนี้หมด ผมก็จะมีตัวสำรองนะครับ ก็คือจะมี powerbank ตัวเล็ก สำหรับถือพกพานะครับ ยี่ห้อนี่ อ่านว่าอะไรเนี่ย อังคีนะ ยี่ห้อ 2 ยี่ห้อเนี้ยจะใกล้ จะมา จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ไอ้ยี่ห้อเนี้ยจะแพงกว่า แล้วก็จะเหมือนได้คุณภาพกว่า นะครับ ตัวเนี้ยอยู่ประมาณที่ถ้าเพื่อนๆลองกดสั่งดูนะครับ จะเป็นรุ่น Power Core Select 20,000 ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน 1,000 บาท นะครับ แต่บางช่วงก็จะลดถูกกว่านี้นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวเล็กๆ นี่ตัวเล็ก ตัวนี้รู้สึกว่าจะประมาณ เขาเขียนไว้ 5,000 มิลลิแอม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า 5,000 มิลลิแอม โอเค ตัวนี้ก็ใช้ดีบางดีเบาดีนะครับ จะเป็นแบตแบบบางนะครับ จะไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น แบตกลมอยู่ข้างใน กลมๆเป็นแบบฐานทั่วไป กลมๆจะเป็นเขาเรียกว่ารหัส 18650 นะครับ โอเค 18650 นะครับ มาถึงพระเอกของงานนะครับ ตัวนี้ นี่ อันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ Lazada ตัวนี้ดีมากๆเลย นะครับ สามารถเป็นตัว หัวชาร์จนะครับ แล้วก็สามารถจ่ายไฟได้ให้กับโน้ตบุ๊กนะครับ ยี่ห้อนี่ Showtech นะครับ นี่สเปคของมันจะเขียนว่านะครับ เห็นตามนี้ สเปคของมันจะเขียนว่า สามารถให้ output ได้ถึง 2.4 นะครับ แอมป์ max นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น USB A นะครับ แต่ถ้าเป็น USB C เนี่ยสามารถจ่ายถึง 20 โวลต์ถึง 3 แอมป์นะครับ จ่ายไฟได้ถึง ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น 60 วัตต์ นี่ ไอ้ 60 วัตต์เนี่ยก็คือว่าไอ้ 3 ตัวเนี้ย 3 ตัวเนี้ยจ่ายไฟ 60 วัตต์ มันจะเฉลี่ยหารกันนะครับ ก็คือโน้ตบุ๊กเนี่ย สามารถใช้ได้พวก MacBook อะไรเงี้ย สามารถใช้ได้ โดยไม่ต้องไปพก ตัว ไอตัวปลั๊กไฟ ก็คือใช้ตัวนี้ได้เลย นะครับ ทั้งชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ได้นะครับ ตัวนี้ผมก็สั่งมานะครับ นี่ ตัวเนี้ยก็คือเสียบของ Mac ได้เลยนะครับ ก็คือเสียบจากตัวนี้ครับ USB-C ตัวนี้ แปลงเป็น นี่หัวของ Mac ก็สามารถชาร์จ โน้ตบุ๊กได้ของ MacBook Pro นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณนะครับ นี่ถูก ถ้าเกิดยี่ห้อ ถ้าเป็นไม่ใช่ยี่ห้อตัวเนี้ย ก็อยู่ประมาณ เกือบ 2,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมตัวเนี้ยผมสั่งมาได้อยู่ประมาณ ลด 600-700 บาท ลองไปหาดูนะครับ จะเป็นรุ่น PD 72นะครับ โมเดลนะครับ PD 72-1U นะครับ 3U นะครับ ตัวนี้ก็ไปลองดู นะครับ คุ้มค่ามากตัวนี้ สุดท้ายนะครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะไป จะเป็นตัวที่สามารถรับได้ทุกอย่าง ก็คือไปประเทศไหนก็สามารถที่จะใช้ตัวเนี้ย เสียบเต้ารับได้เลยนะครับ เสียบตัวเมียได้เลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นของ เต้ารับ น่าจะเป็นของเกาหลีนะครับ จะเป็นหัวอย่างเงี้ยครับ หัวกลมๆ2หัว นะครับ แล้วก็ถ้าจะไปนี่ไปจีนนะครับ ไปจีน นี่จะเป็นหัวแบบนี้ นะครับ โอเค และถ้าจะไปญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจะเป็นเหมือนไทยนะครับ ก็จะเป็นนี้ สามารถรับไฟได้ถึง ถ้าไปญี่ปุ่นนะครับ ก็สามารถรับไฟ 110 โวลต์นะครับ ถึง 240 เพราะฉะนั้นสบายมากนะครับ แล้วก็จะมีฟิวส์ตัดด้วย นะครับ มีฟิวส์ด้วย แล้วก็มี spare ฟิวส์ด้วยตัวนี้ดีมากนะครับ สามารถนี่มี USB A ให้ด้วยนะครับ USB C ได้ด้วยนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับ ตัวเนี้ยจบๆนะครับ แต่ตอนนั้นนะผมได้มารวมกับชุดนี้ ก็คือซื้อมาพร้อมกันเลยนะครับ ไม่ถึง 1,000 บาท ลองไปดูนะครับยี่ห้อนี้นะครับ ใช้ดีมากนะครับสองอันนี้เป็นเซตรวมเลยนะครับ โอเค ทีนี้แต่ยี่ห้อนี้ก็มาตรฐานนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพกนี่ก็อย่างนี้ก็ได้ นี่ อันนี้ตัวแปลงไปจีนก็จะเป็นหัวอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้ออะไรนะโตชิโน่นะครับ อันนี้ก็จะมาตรฐานหน่อยนะครับ ก็จะปลอดภัย พลาสติกก็จะดีกว่านะครับ รับไฟได้ถึง 13 แอมป์ 250 โวลต์ เพราะฉะนั้น สบายๆนะครับ โหลดเท่าไหร่นะครับ มี ground ลงให้ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ผมซื้อมานะครับ อันนี้ก็จะได้จากแถวห้างแถวเซียรังสิตนะครับ สีแดงอันนี้ก็อยู่ประมาณ 100-200 บาท มีทั่วไปนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนเป็นสามารถใช้ในประเภทของยุโรปนะครับ หัวก็จะเป็นUK นะครับ อังกฤษนะครับ ก็จะหัวเป็นอย่างนี้ครับ โอเค ยุโรปนะครับ ยุโรปเป็นยังไงออกมาอย่างนี้ Universal ใช้ทั่วไปมาตรฐานอเมริกานะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเวลาต่างประเทศนะครับ ก็ควรจะไปศึกษาดูนะครับว่าประเทศต่างๆเนี่ยใช้ปลั๊กไฟยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องไฟกระแสไฟฟ้าก็ต้องดูด้วยว่าประเทศนั้นน่ะใช้ไฟประเภทยังไง คือถ้าเกิดเป็นญี่ปุ่นก็อยู่ที่ 110 นะครับ จีนก็อยู่ 220 เหมือนบ้านเรา ยุโรปก็อยู่ 220 นะครับ อเมริกา 220 เพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ถูกนะครับ ไม่งั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าอาจจะพังได้นะครับ ทีนี้การเลือกใช้เนี่ยเราก็ควรจะเอาแต่ที่จำเป็นไป เพราะว่ามันจะเปลืองค่าโหลดกระเป๋านะครับ โอเค ก็เวลาเดินทางเนี่ยเราควรจะพกอะไรที่เบานะครับ แล้วก็ได้ประสิทธิภาพนะครับ ก็เวลาขึ้นเครื่องเนี่ยก็ไม่ควรจะเกิน 20,000 มิลลิแอมป์นะครับ จะไม่ผิดกฎการบินนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ควรจะเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ โอเค วันนี้ก็หวังว่านะครับเพื่อนๆคงได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมีอะไรดีๆมารีวิวให้เพื่อนๆต่อไปนะครับ ยังไงก็กด ติดถูกใจนะครับ กดติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องGoogo Around ต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ